คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรโมชั่นของเซรั่มณัชชานะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีโปร 8 ชิ้น 1,000 10 ชิ้น 1,000 นะคะ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะ ลูกค้าจะต้องเลือกนิดนึงสำหรับคนที่ชอบใช้เซรั่มมากกว่านะคะ พี่แนะนำโปร 8 ชิ้น 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการบำรุงนะคะ แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคบำรุงก็ประมาณนึงนะ แล้วก็แต่ชอบสบู่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโปร 10 ชิ้น 1,000 เนี่ยมันก็จะเน้นแถมสบู่แบบเยอะๆนะคะ ซึ่งคือเอาไปเนี่ยคือใช้ได้นานแบบ น่าจะครึ่งปีเลยนะคะ ก็อยากแนะนำไว้แบบนี้ ส่วนใครที่แบบโอ้ยเลือกไม่ถูกนะ ว่าจะแบบยังไงดี เพราะว่าจริงๆโปรมันเยอะมากจะมีเป็นเซต A B C D นะคะ ก็สามารถสอบถามมาปรึกษาเราก่อนได้ เราจะสัมภาษณ์แล้วก็เลือกที่แบบคุ้มที่สุดให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้แบบคือใช้แล้วแบบคุ้มค่า แล้วก็จ่ายทีนึงก็คือแบบใช้คุ้มจริงๆ แล้วก็เหมาะกับแบบความต้องการของแต่ละคนด้วยนะคะ ใครอยากสั่งซื้อก็ทักไลน์ดิฉันได้เลยนะคะ